สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะผ้ามาเลาะซอแอนแอนอรดี งานเมื่อคืนอยู่ร้านยังโสดยังโสดเพิ่นว่าโอ้ยซื้อร้านแม่แสดงว่าคนบ่โสดนี่เขาไปบ่ได้สันตัวนี่แบบนี้เดี๋ยวพาไปเบิ่งพี่น้องคนหลายหลายที่พี่น้องเห็นนี่ล่ะเบิ่งจับโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายสาบลาบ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 แต่แม่นปังปังปังคักสำหรับซอแอนแอนอรดีไปเล่นอยู่หม่องใดพี่น้องนี่แหละคือภาพบรรยากาศนะครับยังเป็นกระแส บางนึงก็ลืมหูดซิบ ล่าสุดนี่มีกระแสมาอีกดิควายควายควายนะครับน้องตื่นควาย ของซอแอนก็เริ่มที่สิมีกระแสตามติดมาจากลืมหูดซิบพี่น้องก็อย่าลืมไปชมไปฟังเรากันนะครับรับรองว่าสนุกอย่างแน่นอนนะครับเอาเดี๋ยวไปเบิ่งไปชมบรรยากาศบางช่วงบางตอนนะครับ
จากบ้านมาเป็นเพียงเสื้อผ้าเก่าๆจวนทิ้ง หิ้วกระเป๋าใบเก่าลง ทั้งเดินทั้งวิ่งมาช้า คุณแม่มาส่ง เกือบเที่ยงตรงพร้อมด้วยน้ำตาใจ ไม่อยากจะลาไม่อยากจะลาบ้านเกิดเมืองนอน ขอเสียงคนเสียผัวใหม่นะจ๊ะ อยู่นี่มีคนกาฬสินธุ์บ่จ้า โอ้ สาวกาฬสินธุ์